بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته من يريد الله به خيرا يفقهه في الدين ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า บุคคลใดที่พระองค์อัลลอฮ์ทรงประทานความดีให้แก่เขา พระองค์จักทรงทำให้เขาเข้าใจศาสนาของพระองค์นั่นก็คือ islam สิ่งที่ได้รับจากหะดีษวันนี้เราฟังหรืออ่านความรู้เกี่ยวกับ islam มากน้อยเพียงใด ชีวิตที่เดินไปแต่ละวันเราเก็บเกี่ยวเรื่องราว islam ได้มากน้อยเพียงใด ทั้งที่คู่มือในการดำเนินชีวิตคือ islam เท่านั้นที่จะทำให้เราปลอดภัยทั้งในโลกดุนยาและก็โลกอาคิเราะห์ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม บ่งชี้ถึงเคล็ดลับหนึ่ง จะทำให้เราประสบความสำเร็จในชีวิตและได้รับความดีจากพระองค์อัลลอฮ์นั่นก็คือการที่เราเข้าใจศาสนา ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมใช้สำนวนว่าเข้าใจศาสนา ไม่ใช่ว่าเกิดมาฉันบัตรประชาชนฉัน ระบุว่าเป็น islam แล้วก็จบไปไม่ใช่ แทนคำว่ารู้ศาสนาต้องเข้าใจมากกว่ารู้ รู้ก่อนไงแล้วก็เข้าใจมัน เพราะบุคคลที่เข้าใจศาสนาเขาจะลึกซึ้งในการนำศาสนาไปปฏิบัติอีกทั้งนำศาสนาไปบอกต่อผู้อื่นอย่างมีฮิกมะห์ ฮิกมะห์ก็คือวิทยาปัญญา อันที่จริงศาสนา islam นั้นต้องทำความเข้าใจในแต่ละเรื่องในแต่ละบริบท เมื่อเข้าใจอย่างถ่องแท้จึงนำไปปฏิบัติจริงในชีวิตประจำวัน บางคนไม่เข้าใจศาสนา อาจจะรู้เรื่องศาสนาเยอะ อันนี้ทำได้อันนี้ทำไม่ได้อันนั้นถูกอันนั้นผิดรู้เยอะรู้ อะไรห้ามอะไรไม่ห้ามรู้หมดถ้าว่าไม่สามารถนำไปปฏิบัติได้อันนี้ก็เตือนไปถึงทุกคนและตัวผมด้วยนะครับ อีกทั้งไปบอกต่อผู้อื่นก็ไม่ได้เพราะได้รู้แค่อย่างเดียวแต่ไม่เข้าใจ ในสังคมเรามีคนรู้และเรียนศาสนาอยู่เยอะนะครับทว่าเรากลับไม่ค่อยเห็นการปฏิบัติของบุคคลเหล่านั้นเพราะเรารู้แค่ตัวบทแต่เราไม่รู้ถึงความในแห่งคำสอนนั้นวันนี้เราจึงเห็นผู้ซึ่งไม่รู้เที่ยวตำหนิผู้อื่นรู้ไงก็เลยบอกคนอื่นได้ นะครับเห็นภาพมาถึงตัวเองเลยนะ วันนี้เราจึงเห็นผู้อื่นนะครับไม่รู้ผู้ซึ่งไม่รู้เที่ยวตำหนิผู้อื่นอยู่เนืองๆใครไม่เหมือนฉันไม่ใช่พวกฉันบางทีรู้แค่นิดเดียวครับก็นำไปเสนอเขาละ แล้วโจมตีผู้อื่นซึ่งเห็นต่างกับตน แสดงว่าเขาแค่รู้แต่ไม่เข้าใจความในแห่งบทบัญญัตินั้นเลย ด้วยเหตุผลนี้บุคคลใดต้องการได้รับความดีจากพระองค์อัลลอฮ์จงทำให้ตัว แห่งตนเนี่ยเข้าใจในแก่นแท้ของบทบัญญัติศาสนานะครับ ก็เข้าใจได้ว่าต้องเข้าใจไม่ใช่แค่รู้นะครับ หะดีษนี้นะครับเป็นหะดีษซอฮีฮ์บันทึกโดยบุคอรีเป็นหะดีษที่71นะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์